ทุกคนคะ คือเรามีเรื่องจะให้ทุกคนช่วยหาช่องช่องนี้หน่อยนะคะ คือเป็นคลิปที่ ไม่ใช่ค่ะ เป็นช่องที่เราชอบดูมากนะคะ ตอนเด็ก แต่เราหาไม่เจอแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็คือว่ามันเป็นช่องสองพี่น้องญี่ปุ่นสองคนนะคะ เขาเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ คนเป็นพี่นะคะ เป็นพี่สาวเนาะ คนเป็นน้องก็เป็นน้องชายนะคะ คือช่องเนี้ย คือเราชอบดูมากนะคะ ก็คือว่าอินโทรนะคะ ของพี่ๆกับน้องๆเขานะคะ ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าอินโทรยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ อินโทรคือจะประมาณเนี้ยค่ะ คือเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ คืออินโทรมันจะเป็นว่าพี่สาวนะคะ ใส่ชุดสีฟ้านะคะ แล้วก็หมุนตัว แล้วก็น้องชายนะคะ ใส่ชุดเจ้าชายแล้วก็หมุนตัวนะคะ แล้วทั้งสองคนก็นอนลงเนาะ แล้วก็ คือเราจำได้ว่าช่องของเขาอะมีตัว K นำหน้านะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าชื่อช่องอะไร แต่ว่าเราจำได้มาแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราอยากดูมากเลยทุกคน ช่วยกันหาช่องนี้หน่อยนะคะ ใครที่รู้ใครที่เจอแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ สำหรับใครที่เจอแล้วหรือว่ามาบอกใต้คอมเมนต์เรา เดี๋ยวเราจะติดตามกลับนะคะ